สบายดีทุกคนเนาะมันนี่เพชรสิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับการไปสักวัคซีนปองกันพยาดเนาะมันนี่เพชรก็ได้ไปสักยาเนาะอะไเนาะยี่ห้อจอนสันเอ็นจอนสันเนาะเข็มเดียวเนาะพะว่าจอนสันเนี่ักเข็มเดียวเนะาะก็คือยาประเภทอื่นเนาะเป็นแอสตาเซนกาบบซิโนฟามบพวกนั้นเนาะต้องได้ซักสองเข็มเนาะ แต่ว่าจอนสันแ่งจอนสันมันเค็มเดียวเอาอยู่เนาะเมื่อนี้กับเพชรสิมาให้ข้อมูลความโหนะนึงเนาะก่อนสิเฮาสิไปสักยากันพยาธิเนาะก่อนอื่นหมดขั้นตอนทําอิฐก็คือเฮาต้องพักผ่อนให้เพียงพอเนาะนอนพอพอให้เพียงพอแล้วก็บ่ดื่มสิ่งมึนเมาต้นแม่เหล้าเบียร์เนาะก่อนสิเฮาก่อนสิไปสักยาเนาะ แล้วก็พักพรเพียงพ่อเป็นขั้นตอนแรกเนาะอันับแรกอันดับที่2อง,เ,องกเกี่ยเอกสารที่จะไปซักต้องมีบย,ย,ยืนจากโงหองเอยู่โงมอมีคิําเคิเอกสารที่สําคัญที่สุดมนที่ยังยืนเกี่ยวกับตัวเองเอะเป็นต้นแะ บัตรประชาชนเนาะบัตรประชานถ้าบ่มีป um ึ้มสมโคครัว ok ก็ต no. ้องเอาบัตรประชาชนไปก็ได้เนาะเพื่อย no. ืนตัวตนเฮาเนาะแล้ว ok ก็สมโคครัวเนาะสมโครัว ok ก๊อปก็ได้เนาะของแท้ก็ได no. ้เนาะสําคัญสุดแล้วเนาะถ้าลืมสมโคครัวกับอ่าบัตรจําตัวแม่นท่านหมอจะบ่ออกอ่าใบักวัคซีนให้เนาะ ก็ท่านมอจะบ่ซักให้ฉะนั้นเฮาต้องได้กะเกียมเนาะแล้วก็การนุ่งถือก็บ่ต้องนุ่เครื่องที่ัดเนาะเพราะว่าเฮาจะเปิดขึ้นมาประมาณนี้เนาะขอโทษเด้อเนาะประมาณนี้เนาะซักบ่นี้เนาะเพชรซักเบิ่งขวาเนาะบ่เห็นเนาะอันนั้นเลยลึเลยเนาะก็เจ็บอยู่หน่อยนึงเนาะตอนยาทานหมอีดยาเข้าเนาะเจ็บเนาะหลังจาก ซักเรียบร้อยแล้วเนาะท่านมอจะเอาใบนี่ให้เนาะใบเขียวนี่เนาะแล้วก็มันมีทับตาทางล้างเนาะนทับตาเนาะเพื่อยังยืนว่าเราได้สักวัคซีนแล้วเนาะแล้วก็การเดินทางไปทางใดหรือว่าไปสมัครเวียกสมัครงานอยู่บนใดเราต้องในถืออนี้ไปนําเนาะเพื่อยังยืนว่าเออเราได้สักแล้วแล้วก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความสบายใจหลายคนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะอยู่เมืองลาวกันได้เนาะแล้วก็บ,บทท่านี้เนาะการกัเกียยไปสักวัคซีนเขาเนะแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอให้ทุกคนจงมีสติแล้วก็ระมัดระวังในการไปมาเนาะรักษาสุขภาพต้องใส่แมสตลอดเนาะเวลาออกนอกสถานที่เนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงจากซุมโซนไอ้อัด ปลอดภัยที่สุดเนาะแล้วก็ฟังเซฟข่าวตามข่าวตามน,นั้นก็ต้องเซฟข่าวใหด้ดีๆเนาะบางทีมีข่าวปลอมข่าวแปลมันยังไรแนวนาะ,ะส่วนนี้เนาะต้องระมัดระวังก็ไปมาต้องใส่แมทเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอบอกขอบใจเนาะที่ให้การติดตามขอบใจหลายเด้อเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันเนะเาะห่างหาย ปลอดภัยจากพยาเท่าเนอขอบใจลายเดอร์เนาะบายบาย